มามาวันนี้อีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานนะ
เอ่อ
เมื่อวาน
ด
เปิดู ฝาสูบไปไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ
เครื่องเหมือนกันแต่ว่าดูปลั๊ก
คราวนี้ หัวฉีดหัวฉีดเป็นปัญหานะครับ
ปลั๊กปลั๊กอ่า
เพราะว่า
ปลั๊กไอ้เนี่ย
สูบที่สาม
ปลั๊กตรงตรง
หัวฉีดรั่วตันนะครับ
ตรงไอ้อะไร
แล้วก็ไอระบายออกเยอะ
รางรถเร็วอ่ะ
นะ เอฟ ซี เรา
อยู่ตรงกลาง
ทำการ เดนไอระบายออกด้านนอกนะครับ ควันนี่ออกเหมือนไก่ย่างเลยนะสำหรับคันนี้นะ เราเลยเปิดฝาสูบออกมาดูนะฮะ
สีตามราง
ฝาสูบ เนี่ยวาล์ววาล์วสูบที่
หัวฉีดอ่ะรางหัวฉีดบาง
ที่สี่ นะสูบสูบที่สี่สูบที่สามนี่รั่วนะครับ
บางคน
อันนี้ให้ลุงกึงจัดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็หลอดวาล์วมีปัญหาอยู่ฝั่งไอเสียเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ฝั่งไอเสียหลอดวาล์วใช้ไม่ได้นะครับ น้ำมันเครื่อง
ใช่
ไม่ได้ดันออกก้านไม้วัดตรงนี้นะตอนที่เรา ทดสอบอยู่นะ แรงดันไม่ได้รั่วออกนะครับ ส่วน หัวฉีดนั้น ตันด้วยนะคันนี้จัดการเปลี่ยนปลาย ปรับต้น นะ
คือตารางดิเนี่ยที่เป็นตาราง
ปรับระยะยกให้ใหม่
ใช่
นะครับ นี่ฝาสูบก็กิ๊บๆเลยนะตอนนี้ กำลังประกอบอยู่นะส่วนสายพาน timing ตัวนี้ใช้ได้อยู่นะ สำหรับ Fortuner คันนี้นะครับ
ฮะ
คันนี้ไม่ได้ถึงกับว่าเครื่องยนต์หลวมนะแต่ว่าวาล์วรั่วแค่นั้นเองนะ
ไม่สนใจครับ บอกเอาเครื่องแบบนี้ตัวแบบนี้เลย
เลยทำให้ไอระบายออกเยอะนะครับแล้วก็หัวฉีดก็เป็นปัญหา อีกหนึ่งจุดนะครับประมาณนั้นนะเดี๋ยว
มันแค่มันแค่ไอ้นี่เองแค่
สตาร์ทเครื่องเสร็จ
ย้ายย้ายย้ายนี่
เรามาดูมาชมกันนะว่า
ไอ้
ไอระบายออกเยอะไหมนะครับ
อะไรวะ
มาดูชุดปลายหัวฉีดเขานะครับ ของเดิมเขาใส่
เดี๋ยวตอนทุ่มหนึ่งค่อยไป
หนึ่งศูนย์ หกสองนะครับองศาเดิมใส่มา ประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าปลายหัวฉีดนั้นตันนะครับก็ จัดการเปลี่ยนปลายให้ใหม่นะนี่นะ ก็เดี๋ยวประกบลงไปนะครับ รอแป๊บรอแป๊บใจร่มๆนะตอนนี้คันนี้ เอฟ ซี เนี่ยโทรมาตามแล้วจะใช้รถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจัดให้นะ
บอกเลขบัญชีมา
นี่นี่นี่นะ คันนี้ สายพาน timing นะยังใหม่กิฟอยู่เลยนะครับ ดู mark นะ ตรงนะครับ ปุ๊บ นี่ตรงฮะ ระวังให้ดีนะเรื่อง mark นะครับ แต่ว่าคันนี้เราไม่ได้รื้อเครื่องยนต์นะ mark ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็แค่สายพาน timing ธรรมดาปกตินะครับ ดูนะอีกหนึ่งปัญหาในรุ่นนี้นะระวังให้ดีนะครับ ระวังเพราะว่าฝารุ่นนี้เป็นฝาพลาสติกนะครับผม จะมีปัญหาเรื่อง ฝาแตกฝาร้าวนะฮะ เอฟ ซี บอกเราทำร้าว <laughs> อ่ะเราทำร้าวก็ยอมรับได้ แต่ก็ต้องระวังนะฮะฝามันชอบร้าวจริงๆรุ่นนี้เพราะว่ามันโดนความร้อนนั่นเองนะฮะมันมีอายุของมันนะครับ สำหรับ ฝาพลาสติกพวกนี้นะฮะ ถ้าเข้าศูนย์บริการนะเขาจะตีเปลี่ยนเลยนะครับผมจะบอกให้จะบอกให้ เขาตีเปลี่ยนเลยแต่ของเราถ้าเสีย ค่อยมาว่ากันทีหลังนะครับ ฝาครอบวาล์ว ก็ตีเป็นอะไรสิ้นเปลืองนะครับ ถ้าเข้าศูนย์บริการตรวจเช็คเปลี่ยนยางฝาวาล์วนะ ทำหัวฉีดพวกนี้เขาจะ ตีเป็นอะไรสิ้นเปลืองนะครับ คือต้องเปลี่ยนนะ อันหนึ่งก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับเบิกศูนย์บริการนะระวังให้ดีนะครับ โปรดเข้าใจไว้ตรงนี้ด้วยสำหรับ เอฟ ซี นะฮะถ้ามันร้าวมันแตก <laughs> ประมาณนี้นะฮะ บางคนชอบบ่นนะครับโอ้ยช่างทำแตกนะครับอืม มันหมดอายุของมันนะครับมันมีอายุของมันนะเวลาเราขันก็ตามสเต็ปอยู่แล้วนะฮะเอาบล็อกลมยิงนี่แตกล้านเปอร์เซ็นต์ บล็อกไฟฟ้ายิงแตกล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ต้องค่อยๆขันเข้าไปนะครับ เอาประกบ ฝาวาล์วลงไปนะครับก็จะมีแป๊บ หัวฉีดนะครับ ซีลแป๊บพวกนี้ เวลาทำเครื่องยนต์ใหม่เราจะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เพราะว่ามันโดนความร้อนใส่กับไปอาจรั่วซึมนะฮะก็จะมียางฝาวาล์ว ซีลเบ้าซีลแป๊บที่เปลี่ยนนะครับ ก็ตอนนี้เก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย นี่ระวังนะตรงนี้ เอาผ้ามาปิดไว้นะครับ ดูดเข้าไป ดันออกมา <laughs> ร้อยเรียบเรียบร้อยเอามาปิดไว้ดีครับผม เอาผ้ามาปิดไว้ ต้องให้บอก เอา สำหรับ Fortuner คันนี้นะครับ ทีมงานเราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะรันเครื่องไว้สักพักหนึ่งแล้วนะ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง เสียงเครื่องยนต์ก่อนหน้านี้ดังนะครับมีเสียงเพกดังไม่เพราะนะฮะแล้วก็ไอระบายนะครับ ตรงนี้ที่ เอฟ ซี เราปล่อยทิ้งนะครับตรงนี้ ตรงเนี้ย ควันนี่ไหล โพยพุ่ง โพยพุ่งเลยเขาเรียกว่าโพยพุ่งนะเป็นควัน ออกมาแบบว่าเหมือนไก่ย่างนะประมาณนั้นนะ อันนี้ วาล์วรั่วนะครับแล้วก็หัวฉีดรั่ว นะผสมลงกันนะทำให้ควันมันออกเยอะนะอันนี้มีนิดเดียวนะครับเห็นไหมครับ เดิมก่อนหน้านี้โอ้ถ้ามีภาพเปรียบเทียบนะฮะจะเห็นชัดเลยว่าโอ้โหรถคันนี้ขายไก่ย่างเหรอนะครับประมาณนั้นนะฮะ คันนี้ ทำไมเราถึงเปิดฝาสูบนะครับเราดึงก้านไม้วัดตรงนี้นะออกมา ควันตรงนี้ไม่ออกนะฮะ ควันตรงนี้ไม่ออกคือควันออกก้านไม้วัดไม่ออกคือปกติแสดงว่า กำลังอัดของเครื่องยนต์คันนี้ดีอยู่ไม่ได้รั่วออกตรงท้องอ่างนะฮะ แต่มารั่วออกตรงนี้แทนนะครับ การที่เราดูค่าสด ก็เป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งนะบอกว่าวาล์วคันนี้รั่วนะต้องดูให้ดีนะเราดูค่าสด เสร็จนะฮะแล้วก็ดูค่าสดหัวฉีดด้วยนะมันไม่ปกตินะครับเลยบอก เอฟ ซี เราว่าคันนี้ อยากให้จบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องเปิดฝาสูบนะครับไม่ใช่ว่าจะแก้ไขแค่หัวฉีดเปลี่ยนแหวนรองนะ หรือว่าเทสหัวฉีดมันไม่จบนะครับ เอฟ ซี บอกว่าจัดเลยให้มันจบไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะคันนี้จบแล้วนะครับ ก็เหลืออีกอย่างเดียวคือให้ทีมงานเราไปวิ่งทดสอบก่อนนะ คันนี้ ต้องมาดูเรื่องระบบน้ำอีกนะครับคือ เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำใหม่นะวิ่งดูก่อนถ้าน้ำไม่รั่วซึมก็ถ่ายทิ้งแล้วก็เติมน้ำยาหม้อน้ำเข้าไปนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ เอา Fortuner คันนี้นะครับทีมงานเราวิ่งทดสอบทดลองเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือ ถ่ายน้ำยาหม้อน้ำนะครับพรุ่งนี้ก็ส่งมอบรถแล้วนะครับจบแล้วนะความร้อนไม่ขึ้น นะครับคันนี้เปิดฝาสูบนะ ก่อนส่งงานก็ต้องดูพวกความร้อนอะไรก่อนให้มันเรียบร้อยรถวิ่งปูดปาดไหมนะครับจบแล้วคันนี้ อ่า นั่งบนรถ เอฟ ซี หน่อยนะครับคันนี้ เอฟ ซี ตามจากช่อง YouTube มานะบอกว่าต้องการแก้ไข นะควันไอระบายออกเยอะนะครับ เลยมาเช็คหน้างานนะเจอก็เป็นปัญหา หัวฉีด หัวฉีดในตันหนึ่งหัวเห็นชัดๆเลยนะครับ แล้วก็รั่ว หนึ่งหัวนะฮะ เครื่องยนต์มีเสียงเคกนะฮะวาล์ว เสียนะวาล์ววาล์วนี่รั่วนะครับคือรั่วมัน แรงดันมันรั่วออกนะคือวาล์วรั่วเนี่ยมันปิดไม่สนิทนะครับก็ทำให้ควันยิ่งเยอะเลยนะครับตอนเช้าสตาร์ทมานี่ควันขาวนะครับเบิ้ลเครื่องสักพักหนึ่ง ควันหายเครื่องยนต์เดินนิ่งนะฮะ ประมาณนี้นะอาการที่เจอของคันนี้นะครับจบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยครับก็อย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ